น้องมื้อนี้สิพามาหาขี้ตะโลยขี้กระเดียนพี่น้องขี้กระเดียน นี่นี่น้ำแฟบน้ำแฟบพี่น้องน้ำแฟบ นี่ครับ เบิ่งควายขี้กระเดียนบัดนี้ นี่ครับเต็มพืชเลยครับนี่ พายุพญานี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ควายขี้กระเดียนเด้อ ครับที่เอาน้ำแฟบสาด เทราดน้ำควายขี้กระเดียนนี่พี่น้องมันสิออกมาบ่เด้อ เห็น YouTube สั่นหนึ่งช่องหนึ่งเป็นเฮ็ดอยู่ <laughs> ทดลองทดลองพี่น้อง น้ำแฟบสาดเลยเห็นว่า เอาเด้อ หยอกมาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าต้องใช้หลายเติบอยู่เด้อ ออกป่ะล่ะ น้ำหน่อยมันก็สิผู้ออกกันที่เนาะ เออยังไม่เห็นออกมาสักตัวเลย ไม่เห็นสักตัว <laughs> สงสัยว่าแฟบ น้ำแฟบจะหน่อยพี่น้อง มันลงบ่หอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำมาเพิ่มกันเด้อ บ่เห็นออกมาจากตัว เดี๋ยวบ่หลายบ่เหรอ ได้ผลบ่ล่ะ แล้วก็เจ้าเฮ็ดอยู่ในหันมันคือ แต่คนวิ่งออกมาหลด ในช่อง Facebook เขาเจ้าเฮ็ดนะ เออผมตัวพี่น้องที่บ้านนี่ หาไส้เดือนแบบไม่ต้องขุดเพิ่นว่า ใส่น้ำแฟบ เราสังเกตการณ์สักข้าวกัน แล้วพี่น้องเห็นละ เห็นละ นี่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  นี่ แต่ว่ามันสงสัยมันจะอยู่ลึก มันบ่ใครออก โอ้ได้ใส่น้ำหลายอยู่ดีเนาะ สักกระเดียวกระเดียวมากเลยไปดังนี้นี่ ครับ ได้ผลอยู่นะพี่น้องได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ได้ผลอยู่ แต่ว่าพอออกหลายต้องใส่ น้ำทีหน่อย ย่างไข่เดือนเขาก็สิบ่หลายน้ำ โอเคพี่น้องวิธีนี้ก็สรุปว่า ใช้การได้ครับพี่น้องครับใช้การได้เด้อ หาอะไรอยู่แต่ว่าต้องหาแรงที่มีใส่เดือนเยอะๆเนาะแต่ก็ใส่น้ำพอสมควรครับน้ำหน่อยมันก็บ่ออกมันลงมาลึกบ่หอด โอเคพี่น้องไล่ไปก่อนครับ